ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปของผมขอเวลาพูดถึงผู้สนับสนุนกันสักหน่อยครับผมนะครับอ่ะ
แล้วก็นี่คือรายชื่อผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนครับผมขอบคุณผู้สนับสนุนเบื้องต้นทุกคนที่ยังอยู่แล้วก็กลับมาติดตามผมนะขอบคุณมากครับผม
โดยผู้สนับสนุนที่ผมกล่าวถึงตอนนี้ก็มี เอ เค สามศูนย์สาม Channel ไซตามะ Sense นะฮะเหลือคือคุณห้องดนตรีคุณสุภชัยแล้วก็สุดท้ายคือ อาร์ ดี เอ็ม ที เอช ก็ผมขอบคุณทุกคนที่เป็นสมาชิกระดับผู้ถูกกล่าวถึงด้วยครับผม แล้วก็สำหรับคนที่สนใจครับผมสมัครสมาชิกครับผมนะฮะอ่ะก็กดได้ที่ปุ่มว่าครับปุ่มติดตามครับผมนะฮะเริ่มต้นสิบห้าบาทต่อเดือนก็จะมีเอ่อป้ายกับผู้สนับสนุนกับรูปอีโมที่ผมวาดเองครับผมนะฮะ
最初は瞬きほどの一瞬しか止められぬ能力だった。しかし、首の傷が馴染んでくるにつれ、にびょう、さんびょうと長く止められるようになった。今ではごびょうは止めていられる。時が止まっているのにごびょうと考えるのはおかしいが、とにかくごびょうほどだとジョセフ。波紋で全身ガードしているんだったな。ひゃくねんまえは血と手を焼いた波紋だが、ザ・ワールドの前では全く無力のもの。
โยโลสวัสดีครับ พบกับรายการ Time ที วี นะครับ วันนี้ผมจะมาทำคลิปอะไร วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะฮะ อ่ะ แจกแล้วก็สอนลง add-on ครับผมนะฮะ ใน Minecraft PE หรือ Minecraft Bedrock นะฮะ อ่ะ โดยออนตัวนี้ครับผมก็คือเป็นการเอาเอ่อตัวอย่างคอนเซปต์ของผมของอัปเดต Cave and Cliff เนี่ยครับผมมาใส่ในตัวเกม Minecraft PE หรือครับ Bedrock นั่นเอง เพราะว่าในเกมเนี้ยใน Minecraft PE Bedrock เนี่ยมันยังไม่ค่อยมีเอ่อของ Cave and Cliff เท่าไหร่ต่อให้เป็นใน beta ใน beta ก็มีแค่แพะกับเอ่อ Sculptenser เนาะแล้วก็หินย้อยหินย้อยครับผมนะฮะ โดยเอาตัวนี้เขาทำการเพิ่มพวกนี้เข้ามาด้วยครับผมนะครับแต่ฟังก์ชันอาจจะไม่ได้สมบูรณ์นะฮะอ่ะแต่นั่นแหละอันนี้คือลงได้ทั้งตัวเต็มแล้วก็ beta นะฮะอ่ะเพราะในซึ่งลงผมลงในตัว beta ผมตัวเต็มก็ลงได้เหมือนกันโอเคนะทีนี้ เราก็จะไปดูกันว่าตัวนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะผม โอเคนะครับอย่างแรกผมจะให้ดูคือในกล่องนี้ครับผมนะฮะในกล่องนี้ก็จะเป็นของที่เกี่ยวกับบน cliff หรือบนภูเขาผมก็จะมีส่งตัวเออถัง snow powder ม็อบแพะแล้วก็เออตัว เขาแพะเอาผมนะครับนี่นะฮะอันนี้คือบล็อกเขาเรียก snow ซึ่งจริงไอ้พวกนี้มันก็เกิดบนถ้ำด้วยนะมันเกิดบนภูเขาด้วยนะฮะอ่ะขึ้นบนภูเขาสูงบนนี้มันมันจะ generate ด้วยครับผมนะฮะอ่ะ อันนี้คือเดินเข้าไปได้นะแต่ว่ามันไม่ได้แบบมีเอฟเฟกต์น้ำแข็งอะไรอย่างนี้หรือกระโดดขึ้นไปบนนี้ไม่ได้เหมือนกันนะผมก็เป็นแค่เออ คอนเซ็ปต์ตัวอย่างเฉยๆครับผมนะครับนี่ต่อมาแพะครับผม นี่ก็เหมือนกับตัวเออในตัว beta อยู่นะผมว่านะก็เหมือนอยู่นะเออเหมือนเกม beta อยู่ครับผมแล้วก็มีไอเทม เขาแพะครับผมนะครับนี่ก็คือส่งตัวเออใน Biome พวกภูเขาอะไรอย่างนี้นะฮะเก็บไปครับผมนะครับโอเคเนาะ ต่อมาเราจะพูดส่งตัวกับในถ้ำหน่อยถ้ำที่ค่อนข้างเยอะมีอะไรบ้างครับผมนะฮะโอเคเนาะอันแรกที่ผมเจอเลยก็คือส่งตัว ไอหินตัวนี้ครับผมนะครับไอแคคต้าเนี่ยครับผมนะครับมันเหมือนเป็น หินชิ้นใหม่ครับผมนะฮะอ่ะก็อาจจะเจอในการในถ้ำอย่างเงี้ยนะผมก็อาจจะเจอครับผมนะฮะในเอาตัวนี้ก็เจอเหมือนกันนะฮะก็ขุดไปอาจจะเจอครับผมโอเคเนาะ ต่อมาครับผมอันนี้ก็เป็นแร่ตัวนี้ที่ที่เราค่อนข้างจะหาง่าย add-on ตัวนี้ถ้าเกิดลงปุ๊บก็จะแร่ตัวนี้เหมือนกันก็คือส่วนของตัว copper หรือทองแดงนั่นเองครับผมนะฮะนี่ครับผมก็ไปเผาก็จะได้เป็นไอตัว copper ingot ออกมาครับผมนะครับนี่แล้วก็ craft เป็นบล็อกได้ครับผมนะครับนี่เป็นบล็อก copper เนาะแล้วก็มันก็จะมีระยะเวลาที่มัน เปลี่ยนสีครับผมนะครับกลายเป็นเอ่อขึ้นสนิมครับผมนะฮะนี่ครับผมก็เป็นแบบ copper block ธรรมดา copper block แบบ cut นะฮะแล้วก็บันได copper แล้วก็มีตัว lightning rod นะฮะเดี๋ยวจะลองวางให้ดูแล้วกันนะฮะอ่ะโอเคเนาะ อันนี้นะฮะ lightning rod นี่ไม่น่าขึ้นสนิมมั้งผมว่า นี่นะฮะเอ้ย lightning rod ทำไมมันดูแปลกๆนะฮะโอเคได้แล้วนะครับนี่นะฮะ lightning rod นะฮะไม่น่าเหมือนจะยังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ครับผมแล้วก็ดู copper พวกนี้ครับผมนะฮะ อันนี้จริงๆมันถ้าเวลาผ่านไปเนี่ยมันจะขึ้นสนิมซึ่งซึ่งถ้าเป็นในเกมจริงๆเนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณสองวันในเกมนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นในเนี่ยนะครับมันใช้เวลาไม่กี่นาทีมันก็เปลี่ยนนะผมพูดเลยนะฮะโอเคเนาะ แล้วก็มีบันไดด้วยนะฮะหรือไปดูบันไดบันไดนะฮะโอเคครับผมนี่นะฮะอ่ะ ปึ๊บ นี่นะฮะอันนี้ก็เป็น stage ของมันครับผมนะฮะเดี๋ยวดูของบล็อกนี้แล้วกันนะครับปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับอันนี้ copper ธรรมดาเนาะ copper เริ่มขึ้นสีระดับหนึ่ง copper เริ่มขึ้นสีระดับสองแล้วก็ copper เริ่มขึ้นสีระดับเต็มนะผมนะครับนี่นะก็แบบนี้ก็เป็นไล่เสียบเนี่ยทุกบล็อกครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นบล็อก cut อ่าแล้วก็ stair ก็เป็นเหมือนกันนะผมนะฮะสีก็จะเปลี่ยนเหมือนกันนะโอเคเนาะ ทีนี้เขาเก็บพวกบล็อก copper ครับผมไปก่อนนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคเนาะ ต่อไปที่ดูตกมาก็คือของตัวพวกหินงอกหินย้อยครับผมเอาตัวนี้ก็มีเหมือนกันนะฮะอ่ะแต่ว่าในถ้ำผมยังไม่เคยเจอนะเออใน ยังเลยยังไม่เคยเจอครับผมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราต้องการเนี่ยก็จะต้องทำการพิมพ์ command ทับ give ออกมาบอกเลยว่าโคตรเหนื่อยนะฮะอ่ะ โอเคนะที่ผมจะลองดูฟังก์ชันหน่อยว่าถ้าเกิดทำการทุบบล็อกตรงนี้ทิ้งเนี่ยครับผมไอ้ที่อันเนี้ยมันจะร่วงแรกพื้นลงมาไหมนะฮะเดี๋ยวลองดูผู้ชมครับ ปรากฏว่ามันไม่ร่วงนะฮะมันลอยเท้งเต้งบนอากาศเลยนะฮะประหลาดดีเหมือนกันโอเคเนาะ ต่อมาผมโซนนี้ครับผมโซนนี้คือเป็นของ biome lush ในถ้ำครับผมนะฮะอ่ะที่ biome ที่มันมีตัว ไอเนี่ยไอตัวที่เขาเรียกว่านะ ไอตัว axolotl เนี่ยผมที่เกิดเนี่ยผมนะฮะในถ้ำเนี่ยผมนะฮะอ่ะซึ่งอันเนี้ยมันมันมีนะผมมันเกิดมันก็ generate ในถ้ำเหมือนกันแต่ผมยังหาไม่เจอครับผมแต่คนทำเขาเอารูปมาให้เอาวิดีโอมาให้ดูอยู่ครับผมนะฮะก็คือมีแหละครับผมนะครับนี่ก็จะเป็นพวก เอ่อหญ้ามอสครับผมนะฮะนี่ขึ้นบนหินนะครับนี่นะครับเป็นแบบ พื้นนะครับครับเป็ดแล้วก็แบบที่มันขึ้นบนบล็อกนะฮะอ่ะแล้วก็มีสองตัวเออ ดอกไม้ครับผมนะครับนี่นะครับเมื่อทุบไปเนี่ยมันเหมือนจะดอกไม้ออกมาแต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรเนี่ย R R ไซ power เนี่ยผมนะครับโอ้เป็นดอกไม้อู้ วางเป็นดอกไม้ได้นั่นเองโอเคครับผมนี่นะฮะอ่ะ แต่เนี้ยมันไม่ขึ้นนะคือแบบเขาน่าจะทำรูปรูปตัวนี้ด้วยนะเหมือนเขาไม่ได้ทำมันก็เลยไม่ขึ้นนะโอเคต่อมาครับผมอันนี้คือแบบแบบเอาออกเด็ดดอกไม้ไปแล้วอันนี้คือแบบ ยังมีดอกไม้อยู่ครับผมแล้วก็ต่อมาอันนี้อันนี้บอกเลยโคตรเจ๋งนะฮะอ่ะ มันเหมือนเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยผมแต่ว่าเนี่ย ในเกมในในใน demo ที่เขาโชว์ในงาน อี ทรี เนี่ยในงาน Minecraft Live ที่เราอยู่ในนานเนี่ยผมไอ้พื้นตรงนี้มันจะยุบนะฮะอ่ะเดี๋ยวลองดูผู้ชมครับ นี่อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะฮะบอกเลยว่าโคตรเจ๋งกันนะเจ๋งจริงผมชอบมากนะฮะโอเคเนาะ แล้วก็ต่อมาอันนี้ครับผมอันนี้ก็เป็นเถาวัลย์นะผม biome lush นะฮะซึ่งถ้าเกิดเราคลิกขวาผม ปึ๊บ มันจะ drop สิ่งที่เรียกว่า glowberry ออกมาผมเบอร์รี่มันจะเรืองแสงในความมืดนะฮะเราสามารถจะกินได้ครับผมนะครับนี่นะฮะก็ เก็บเอาผมนะครับนี่เก็บเก็บออกมาได้ครับผมนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเราปล่อยเวลาผ่านไปเขาก็จะกลับมางอกใหม่นะฮะอ่า ก็โอเคนะทีนี้ต่อมาอันนี้ครับผมอันนี้เป็นดอกอะไรสักอย่างนี่แหละมันเกิดใน lush biome เหมือนกันไม่มั่นใจคืออะไรครับผม แล้วเราคลิกขวาผม ปุ๊บมันจะหุบนะฮะอ่าซึ่ง มันก็ยังไม่เปิดอาจจะต้องรอให้มันเปิดใหม่ทีหนึ่งนะฮะอ่ะเหมือนเป็นสปอร์อะไรอย่างเงี้ยเอาผมอาจจะทำให้แบบพวกต้นไม้เจริญดีขึ้นหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันโอเคเนาะ ก็อันนี้ครับผมนะครับก็คือ axolotl ของเรานั่นเองครับผมที่เกิดใน biome นี้เนาะนะฮะก็ ปุ๊บนี่นะฮะก็จะมี axolotl ตัวน้อยอยู่ในนี้ครับผมนะครับนี่นะครับเป็นเอามาฝึกเป็นลูกน้องเราได้ครับผมนะครับ โอเคเนาะ ทีนี้เขาเก็บของไปก่อนครับผมนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บนี่นะฮะโอเคเนาะ ต่อมาผมจะให้ดูคืออันนี้ครับผมอันนี้เป็นเออคือแร่ครับผมนะครับมันมีชื่อว่าเออ Amethyst ครับผมนะฮะอันนี้คือ Amethyst Shard แล้วก็มีบล็อกของมันอยู่ตรง Amethyst G Geode แล้วก็เป็น Amethyst Budding นะครับผม Budding Amethyst นะฮะอ่ะคือไอ้เจ้า ไอ้เจ้าแร่เนี้ยผมมันจะเกิดเป็นกลุ่มเหมือนลูกบอลนะฮะเป็นลูกสายแร่อะไรเงี้ยผมผมจะให้รูปให้ดูนะครับผมนะนี่ผมก็เจอเหมือนกันนะฮะแต่ในเนี้ยผมไม่หาเจอนะแต่เจอในที่ผมอัดใน Minecraft มือถือเจอนะครับ ก็จะหน้าตาประมาณนี้ครับผมโอเคเนาะ ทีนี้ เราก็จะมาดูฟังก์ชันของมันหน่อยละกันนะผมนะฮะโอเคอันนี้คือน่าจะขุดได้ผมน่าจะได้ shard เหมือนกันนะฮะอ่ะแล้วก็อันเนี้ยน่าจะได้เป็นบล็อกไม่ก็เป็น shard สักอย่างแต่ถ้าเกิดอันเนี้ยทุกอันเนี้ยเราจะได้เป็น shard เนาะซึ่งอันเนี้ยจะมันจะโตจากไอตัว budding นี่แหละเอาผมนะฮะเป็นเหมือนตัวแตกหน่อเอาให้มันแตกหน่อไปอันนี้อีกทีหนึ่งนะฮะเราก็จะขุดเอาไปทำเป็นพวก กล้องส่องทางไกลได้มั้งนะฮะอันนี้เอาตัวนี้มีด้วยนะโอเคเนาะเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะฮะโอเคแต่ขอไปดูอื่นก่อนนะผม ต่อมาผมนะครับอันนี้ผมมันก็เกี่ยวกับในส่วนของตัวเออ sculk นะฮะอ่ะ ก็มันเกี่ยวกับข้องกับไอตัวนี้คือ sculk sensor เนาะนะฮะอ่ะอันนี้ก็เป็นของพวกเกี่ยวกับ sculk นะก็จะเป็นเหมือนที่มันแบบติดพื้นอะไรอย่างนี้ในตัวเออ ในตัวเกมใน ใน Minecraft ก็มีเหมือนกันนะผมในพื้นแบบนี้แล้วก็มีตัวเนี้ยนะฮะอ่ะซึ่งผมไม่รู้มันคืออะไรครับผมนะครับเออแล้วก็เนี้ย sculk sensor นะฮะซึ่งอันเนี้ยมันไม่ได้จับการเคลื่อนไหวเราแต่ว่าเราไปคลิกขวาที่มัน มันก็สัญญาณ redstone นะผมในแบบแปลกๆของมันนะฮะโดยการวางเออ redstone torch นะฮะเจ๋งปะล่ะเจ๋งนะ เออประหลาดดีเหมือนกันโอเคเนาะ แล้วก็ใน biome เนี่ยจริงๆมันจะเป็นที่อยู่ของม็อบตัวหนึ่งสุดโหดครับผมที่มีชื่อว่า Warden นั่นเองครับผมคือทำเนี้ยมันจะอยู่ที่ลึกๆเลยครับผมนะฮะอ่า อันนี้คือพี่ Warden ครับผมนะครับ อู้มันเดินไปไหนผู้ชมฮะ ถ้าแอนิเมชันของมันนี่สุดยอดก็เดินข้างเหมือนอยู่ผมจะลองเออปลาอะไรเล่ามาหน่อยผู้ชมฮะมันจะสนใจผมไหมนะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในเออ survival เนาะนะยูคีทีมเนาะมันก็เลยอาจจะไม่สนใจผมนะฮะเพราะยังรีวิวไม่จบยังไม่อยากเปลี่ยนนะผม เหมือนเราเหมือนมันจะยังไม่ได้สนใจเราตอนนี้นะฮะอ่ะเพราะเราอยู่ในครีเอทีฟเนาะโอเคเนาะ อ่ะแล้วก็ทีนี้เอาตัวนี้ผมก็มีพวกอะไรแปลกๆมาด้วยอย่างเช่นตัวนี้ไม่มั่นใจมันมีไหมนะฮะไอตัวที่ชื่อว่าเออไอ Baby Warden เนี่ยไอไอ Warden ลูก Warden เนี่ยนะฮะอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะขนาดไหนนะฮะโอ้ยน่ารัก อ่ะ <laughs> น้องน่ารักนะฮะ เฮ้ยแต่น้องเขาอันตรายเนาะน่าจะอันตรายอยู่ครับผมนะเพราะว่า Warden อันตรายนะฮะเป็นม็อบที่แสบมากครับผมนะอึดก็อึดตีก็แรงนะฮะอ่ะ โอเคเนาะ นะครับ ทีนี้ก่อนที่ผมจะพาไปดูส่วนของในกล่องพวกนี้นะครับผมขอพาไปดูอะไรบางอย่างนิดนึงนะฮะอ่ะอันนี้เฟี้ยวจริงผู้ชมฮะนี่โอเคครับผมนี่นะครับ อันนี้นะครับถ้าเกิดเราเข้าไปข้างในครับผมในถ้ำนะฮะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเดี๋ยวผมขอกิน night vision ก่อนเพราะว่าบอกเลยว่า มันจะเป็นเรื่องที่ว้าวมากครับผมกับในถ้ำนะฮะโอเคครับผม อันนี้มันยาธรรมดาบ้าเอ้ย โอเคครับผมกิน จุ๊บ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  นี่นะครับไม่เกี่ยวกับพวกนี้นะไอ้พวกนี้ก็เป็นม็อบธรรมดา dungeon ธรรมดาครับผมนะครับ โอเคอันนี้ก็มีผมก็เจอส่งตัวแรก copper เจอในนี้ได้ครับผมที่บอกไปครับผมนะครับโอเคเนาะ ถ้าเจอถ้ำที่มันแบบเป็นระบบระบบอะไรก็ดีครับผมนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเครู้สึกว่าถ้ำนี้จะเล็กไปเหรอ ท่อ ถ้ำจิ๋วนึกว่าถ้ำใหญ่ให้ตายอย่างแมกนัม นี่นะฮะใช่ปะเนี่ยถ้ำใหญ่นะผู้ชมครับ ดูว่าผม นี่นะจะได้แล้วผม นี่นะครับถ้ำก็จะเริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นนะฮะนี่ครับผมก็จะมีความซับซ้อนมากขึ้นอะไรแบบนี้คือเขาเรียกพวก generate ด้วยครับผมนะเพื่อที่จะเอาไอ้ตัวพวก เขาที่บอกเนี่ยใส่เข้าไปในเกมก็ผมก็เลยต้องทำการเออเอาให้มันเปลี่ยนกับ generate ของมันด้วยครับผมนะครับนี่นะฮะบอกเลยว่าเป็น อัปเดตที่กับถ้ำแบบให้ถ้ำมันน่าสนใจขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับผม นี่มีแร่ใหม่อะไรใหม่ครับผมนี่นะฮะ อุ้ยเจอเขาเลยนะฮะหวัดดี หวัดดีเพื่อนไม่รู้ว่านายอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะโอ้ โอเคเนาะทีนี้ผมอยากเอาไปที่นี่ครับผมนะฮะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างถ้ำแหละครับผมนะครับ ผมยังหาเลยผมเสียดายผมยังหาไอ้ตัวเนี้ยไม่เจอลัชไม่เจอคือผมที่อยากเจอคือเจอลัชนะฮะ โอเคเดี๋ยวกลับไปดู item ต่อไม่รู้อยู่ไหนนะผม ผมว่าโผล่ไหนเนี่ยผู้ชม ข้างหลังเนาะนะครับนี่นะฮะโอเคเนาะทีนี้ เดี๋ยวผมขอเก็บ item พวกนี้ไปก่อนนะฮะอ่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูว่าผมนะของในกล่องพวกนี้ครับผมว่ามีอะไรนะฮะอ่ะโดยของในกล่องนี้ ก็จะเป็นพวก item เพิ่มเติมกับออนตัวนี้นั่นแหละครับผมนะฮะก็จะมีเออไอตัวแปลงเนาะนะครับที่ใช้แปลงขาแร่หาวัตถุโบราณครับผมมีแบบ ปกติของ copper นะไอ้ copper อันนี้ก็เป็นขึ้นสนิมครับผมนะฮะแล้วก็มีกล้องส่องทางไกล รถ minecart ที่ติดโคมไฟแล้วก็เออตัว bundle นะฮะอ่ะ ซึ่งไอของพวกนี้ครับผมนะครับ ฟังก์ชันมันยังทำอะไรไม่ได้มากครับผมนะ คืออันเนี้ย อันเนี้ยมันก็คือ shovel ดีๆนี้เองครับผมนะฮะอ่ะ ก็คือขุดดินได้เร็วขึ้นเลยแค่นั้นเองครับผมจะไม่ได้ drop อะไรพิเศษพิเศษออกมาครับผมนะฮะต่อมาก็ส่องทางไกลครับผม ก็ส่องทางไกลเนี่ยคือผมเห็นว่าคนคนที่เขาใช้คนสร้างเขาบอกมันใช้ได้แต่ว่าผมเนี่ยเรามาลองใช้กดมันใช้ไม่ได้ผมกดย่อเนี่ยมันไม่ซูมนะฮะก็งงเหมือนกันไปที่อะไรครับผมนะฮะอ่ะโอเคเนาะ แล้วก็ต่อมาผมอันนี้ครับผม Minecraft ติดโคมไฟนะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองติดดูเป็นไงผู้ชมครับอันนี้รู้สึกว่าก็ยังใช้งานไม่ได้เหมือนกันนะผมนะฮะอ่ะยังเป็นแค่ concept เฉยๆเนาะ โอเคกลับไปให้ผมนะครับทีนี้เราจะลองม็อบตัวนี้กันสักหน่อยครับผมก็คือ Glow Squid นะฮะเป็นม็อบที่ต้องเพิ่มเข้ามาในเกมหลักเพราะว่ามันโหวตชนะนั่นแหละครับผมนะฮะอ่ะโหวตที่ผมโหวตไปไม่ชนะร้องไห้ จะลองดูว่ามันเป็นยังไงนะฮะ Glow Squid นี่ครับผมงอก็เป็นปลาหมึกนะฮะ น้องหมึกก็น่ารักอยู่นะคนหนึ่งได้ชอบไงเราก็น่ารักอยู่นะโอเคนี่คือ Glow Squid นั่นเองโอเคเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็จริงๆแล้วตอนนี้มันก็มีอะไรหลายอย่างอีกครับผมนะฮะที่มันก็บางอันก็เกี่ยวอันก็ไม่ได้เกี่ยวกับอัปเดตตัวนี้บางอันก็เป็นแบบ คอนเซ็ปต์ของเขาที่เขาคิดขึ้นมาครับผมด้วยผสมมาด้วยครับผมนะแล้วก็บางอันจะเป็นเหมือนเออเขาจะอัปเดตก่อนหน้านี้ครับผมนะฮะอย่างเช่นอันนี้ครับผมก็จะเป็นสองตัวอันนี้คือเป็นของที่เขาคิดมาเองก็สองตัว และชุดเกราะ Enderite ครับผมนะครับนี่นะฮะเป็นชุดเกราะที่เขาสร้างเองผู้ชมครับ น่าจะเอาไว้ใช้เพื่อเออปราบตัวเออ Warden เนาะนะครับใส่ก่อนแล้วกันปุ๊บ ปุ๊บนี่นะฮะเดี๋ยวผมมองก่อนผู้ชมว้าโคตรเท่ผู้ชม นะฮะอ่ะอันนี้คือสมลองปรับเป็น game mode หนึ่งมันก็คือใส่เต็มหลอดนะฮะแต่ไม่รู้ว่ามันกันได้เยอะขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวปรับหน้าเดิมก่อนละกันนะฮะแล้วก็นี่ก็จะเป็นส่งตัวพวกม็อบ ม็อบเพิ่มเติมของผมนะครับก็จะเป็นม็อบที่เราเคยเจอครับผมนะฮะอ่ะ ที่เราเคยโหวตกันอันนี้เจียวโดตัวนี้อันนี้เราไม่เคยเจอนะฮะตัวนี้ ไม่มั่นใจนี้คือตัวอะไรครับผมนะฮะอ่ะ texture ไม่มีด้วยนะฮะอ่ะ ต่อมาตัวนี้ครับผม Glow Beetle อันนี้เป็นเหมือนแมลง เป็นแมลงบินนะผมนะฮะไม่มั่นใจมันคือมาจาก dungeon หรือเปล่าไม่มั่นใจนะฮะตัวนี้คุ้นๆแต่ไม่มั่นใจว่าใช่ไหมนะฮะอ่ะ ก็ต่อมานี้ Blast King ครับผมตัวนี้มันคือในตัวตัวที่มาโผล่เคยโผล่มาในม็อบโหวตครับผมนะครับอ่ะแต่ว่าโหวตแพ้ผมนะฮะแพ้ไอตัวเอ่อไอตัวที่บินตอนคืนน่ะไอตัวนั้นน่ะนะฮะ แล้วก็ต่อมาผม The Great Hunger ครับผมนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ผมโหวตตัวนี้นะฮะผมไม่ชนะปีก่อนหน้านี้ผมโหวตตัวนี้ไปอ่ะผมแพ้อ่ะผมร้องไห้แป๊บผมทีมสี่ อยากรู้ว่ามันสามารถดีชนะมันได้ช่างมันเถอะนะฮะหรือลองโดนอันนี้นะครับหนังสือครับผม เอามาหน่อยนะฮะ อยากรู้ว่านายเออสามารถลบ enchant ได้ไหมนะฮะ เหมือนเขาจะไม่เอาผมนะฮะ โอเคครับผมก็เพิ่มเข้ามาเฉยๆคือเจอในถ้ำพวกนี้ก็แต่น่าจะเจอใน Nether เนาะนะครับแต่ในเจอในถ้ำอยู่เคยเดินเล่นในถ้ำก็เจอเหมือนกันนะฮะอ่ะอันนี้เจอใน The End นะตัวนี้นะฮะอ่ะ โอเคเนาะทีนี้ครับผมก็จะจบกันไปผมขอเราทำการบวกกับไอ้นี่สักหน่อยนะครับคือยังไม่จบหรอกคือต้องสอนลงก่อนเออ อยากรู้ว่าชุดเกราะนี้มันโหดขนาดไหนนะฮะ โอเคครับผม Caps Lock อยู่ โอเค อ่ะ game mode ไม่ใช่ game mode หนึ่งโว้ย game mode ศูนย์เออ มันจะไม่สนเราเลยเว้ยนะครับผู้ชม โอ้อะไรอ่ะอีเบส อืมเดี๋ยวชุดนี้มันกันนั่นดี ทำอะไรให้เบส โอ้โห เบสคิงตายง่ายมากนะฮะ โห นายตายไวมากเลยอ่ะ เราเบสมาหกแล้วก็ได้ Nether Scrap มา โอ้ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเจอก็ดีเหมือนกันนะครับ Netherite Scrap นะฮะ หาง่ายขึ้นนะฮะ ถ้าเป็นนายอ่ะ อะไรอ่ะ โอ้โอ้โห โอ้โห ยังโหดเหมือนเดิมครับ ยังโหดเหมือนเดิมครับ รู้ว่าพี่ยังเก่งเหมือนเดิมพี่ รู้พี่ยังเก่งเหมือนเดิม รู้ครับ รู้ครับพี่ยังเก่งค่ะเกาะใหม่ผมยังสู้เขาไม่ได้เลยพี่ พี่เก่งผมรู้พี่เก่ง เออ แตกนะฮะ อ่ะ โอเคครับผมดีนะฮะ คือผมไม่ได้เซตจุดเกิดไปด้วยนะครับ ลืมเซตนะฮะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็โอเคเนาะ ต่อไปจะเป็นวิธีการลง ลงยังไง เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะครับผม
การสอนโหลดแล้วก็สอนลง ซี แอนด์ ซี Concept ครับผมนะฮะ อ่า ก็คือ Concept Cave and Cliff Addon นั่นแหละครับผมนะฮะ นี่ครับผม โอเคเนาะ โดยเริ่มก็ทำก็คือกดมาที่ลิงก์ที่ผมใส่ไว้ใต้คลิปก็จะมาที่หน้าเว็บนี้ครับผมนะฮะ อ่า จากนั้นคุณทำการเลื่อนลงมาครับผมนะครับ เปิบเปิบจริงๆอันนี้ก็จะมีข้อมูลของคนสร้างเขาข้อมูลมาลงไว้ครับผมนะครับ ก็จะหาลิงก์ดาวน์โหลดจากตรงนี้นะฮะ ปึ๊บปึ๊บเลื่อนลงมาชื้อ ข้อมูลข้างเยอะครับผมนะครับ โอเคเนาะ นี่ครับผมนะฮะ อันนี้ก็ มาลิงก์ข้างล่างครับผมนะเขาบอกว่าถ้าเกิดข้างถ้ากดลิงก์ดาวน์โหลดคือตรงนี้นะครับ ส่วนข้างล่างจะเป็นลิงก์ไปที่ช่องครับผมนะฮะ อ่ะโอเคเราจะกดลิงก์ด้านบนนะครับ เป็น MediaFire ครับผมนะฮะ เป็น direct ลิงก์มาให้เลยผมครับ ไม่ต้องผ่านย่อลิงก์นะฮะ ดีใจปั๊บ โอเคมาแล้วผมนะครับ อ่ะ รู้สึกว่าตอนนี้ของผมมันเซฟเป็นไฟล์ zip อยู่นะฮะจริงๆเป็น mcaddon เนาะแต่มันเซฟเป็นไฟล์ zip ในเครื่องผมนะฮะดังนั้นผมก็จะไปแก้ชื่อครับผมให้มันกลายเป็น mcaddon จะลงง่ายๆเนาะก็ไปที่เอ่อตัว อ่า โปรแกรมเปิดไฟล์ของเราผมใช้ อี เอส File Explorer นะฮะ อ่ะก็ไปที่ อี เอส File Explorer ครับผม แล้วก็วิธีคุณดาวน์โหลดไว้ครับผมนะครับ นี่นะฮะ อ่ะก็ ดาวน์โหลดก็ผมนี่นะก็จะเป็นไฟล์ zip อันนี้ครับผมนะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด concept ก็ผมนะฮะ ให้เรารู้คำว่า zip ออกก็ผมนะครับ แล้วก็ตกลงนะครับ นี่นะฮะ แล้วทำการกดที่ไฟล์นี้ครั้งหนึ่งนะครับ จะให้เลื่อนหาไปที่ Minecraft ผมอันบนสุดนะ คือใช้บ่อยครับผมนะฮะ ก็กดแล้วกดเออเสมอก็ได้ หรืออะไรเท่านั้นก็ได้ ถ้าเสมอมันจะไม่ต้องเลือกอีก ถ้าอะไรเท่านั้นต้องเลือกผมกด แต่ผมกดเวลานี้เท่านั้นไปก่อนนะผมนะครับปึ๊บ นี่นะฮะ โอเคครับผมนี่ตัวเกมเปิดทิ้งไว้จะได้ไม่ต้องรอตอนบูตครับผมนะครับนี่กันนี้ก็เอาตัว น่าจะเอาตัว resource เข้าก่อนตลอดครับผมนะฮะอ่ะและตามด้วยเออครับผมนะครับนี่นะฮะเรียบร้อยทีนี้เราก็เอา add-on เข้าสู่ตัวเกมของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเนาะโอเคนะครับทีนี้ครับผมนะฮะเราก็จะเริ่มทำการเออเอา add-on ตัวเนี้ยเข้าสู่โลกของเราผมเป็น add-on นะฮะอ่ะตรงนี้เราไม่ใช้กับโลกใหม่ครับผมโลกเดิมไม่ต้องใช้นะฮะอ่ะเพราะเอามันเกี่ยวกับการ generate โลกเนาะนะฮะแล้วก็ใช้กับโลกใหม่ก็ไปที่เอ่อ create new create new world เลยครับผม แล้วก็ไปที่เอ่อตัว experiment นะผม experiment ทำการเปิดทั้งหมดคุณผู้ชมฮะอันนี้จะเป็นการเตือนเรื่องการอาจทำให้โลกเราไม่เสถียรซึ่งเราไม่สนใจอยู่แล้วนะฮะก็ continue ไปครับผมนี่นะเปิดให้หมดสามอันสี่อันเลยนะฮะอ่ะโอเคแล้วจากนั้นให้เราไปที่ส่งตัว อ่า add-on ผมก็ไปที่ behavior pack นะฮะอันนี้ก็เป็นนี่ครับผม Cave and Cliff Concept นะฮะเอาการกด activate มันเข้าไปทีนี้ก็จะแจ้งเตือน achievement ครับผมเพราะว่าการใส่ add-on เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงกฎของตัวเกมครับผมนะฮะอ่ะซึ่งเราไม่ได้สนใจ achievement แล้วก็กด continue ไปครับผมปึ๊บ นี่อันนี้ก็มาอยู่ช่องนี้แล้วเนาะทีนี้ไปที่ resource ครับผมนะฮะอ่า resource เขาก็ทำการใส่เจ้าตัว resource ให้อัตโนมัติเลยเป็นที่ดีมากๆนะฮะอ่ะอันนี้ก็ติ๊กถูกตรงนี้ไว้เพื่อที่จะเวลาเพื่อนเข้ามาเนี่ยเพื่อนจะได้ ไม่ได้ขึ้นแจ้งเตือนให้เพื่อนโหลดเอาตัวนี้มาได้อัตโนมัติครับผมนะฮะโอเคเนาะจากนั้นก็ทำการกด create ได้ผมแต่ผมขอลอง เป็น creative ก็ผมก็จะลองเช็คว่าของมาไหมนะฮะอ่ะโอเคเรากด continue ไปครับผม Minecraft Cave and Cliff โอ้ยโทษครับลืมโอเคทีนี้เราเข้ามาแล้วผมในโลกของเราผมนะครับนี่นะฮะทีนี้เราก็ทำการเปิดเช็คของดูมีของมาใหม่ไหมนะครับ มันจะมีตรงไหนน่าอยากรู้เหมือนกันอยู่ตรงนี้นะครับนี่เดี๋ยวผมก็มีของใหม่ครับผมนะครับอ่า นี่นะฮะอันนี้จริงๆอันนี้คือเขามีอยู่แล้วนะแต่ว่าอันนี้เหมือน เขาใส่มาเหมือนกันนะผมนะฮะอ่ะแต่ว่าจริงๆคือมีอยู่แล้วแหละคือไว้ใช้ตัวเต็มด้วยได้ไงนะก็เลยมีอันนี้มาด้วยครับผมนะฮะโอเคเนาะก็โอเคว่าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะผมนะฮะใครชอบตัวนี้ก็สามารถโหลดได้ที่ใต้คลิปนั่นแหละสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนหากชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะชอบมากกด subscribe สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย